พบกับตะกั่ว ตำรวจ เอาเหรอ
พบกับ ของลับของตำรวจ สายลับของตำรวจฮะ
คนไหนเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราทีมงาน Home for You Property Group ด้วยนะครับ
ร้านตำรวจโท
วันนี้เป็นวันหยุดนะครับ เป็นวันเสาร์นะครับ วันนี้เป็นวันหยุดพักผ่อนของพนักงานโรงงานนู่นนี่นั่นนะครับ ถ้าหากว่าใครว่างๆก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาชมไลฟ์พวกเราได้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์งานแป๊บหนึ่ง แดดร่มลมตกก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาชมไลฟ์พวกเราได้เลยนะครับ
เต้นกันให้ดีๆเอ็งเป็นพี่น้องกันเวลาเพลงเล่นมันเธออย่าให้นั่นนี่กันเนอะอย่าทำความวุ่นวายให้เห็นใจเจ้างานจังมาราคาหลาย
วันนี้พวกเราทีมงาน Home for You Property Group นะครับจะพามาชมบ้านสวยๆในเขตนิคมพัฒนาซอย 2 นะครับ ชื่อโครงการ KT Home นะครับ เป็นบ้านเดี่ยวทั้งโครงการเลยจ้ะ จะบอกว่าตรงนี้ได้เป็นหลังคาคอนกรีตด้วยนะครับ โอ้โห สวยๆไปเลย แข็งแกร่งมาก พร้อมโอนเลยตอนนี้ 5 หลังเลยนะครับ แล้วก็อยู่ในระหว่างก่อสร้างอีก 5 หลังจ้ะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กับพวกเราทีมงาน Home for You Property Group ด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นบ้านเดี่ยวหลังใหญ่นะครับ พื้นที่กว้างขวางนะ แล้วก็อยู่ในราคาที่จับต้องได้ด้วยแบบสบายๆเลย แล้วก็การเดินทางสะดวกสบาย แล้วก็อยู่ทำเลดีนะครับ ตรงนี้นะอยู่ที่นิคมพัฒนาซอย 2 สาย 13 ถึง 15 นะตำบลนิคมพัฒนาอำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองจ้ะ พื้นที่เริ่มต้นนี่อยู่ที่ประมาณ 61 ตารางวานะครับ สเปคคร่าวๆคือ 3 นอน 2 น้ำ แล้วก็ 2 ที่จอดรถนะครับ หน้าบ้านกว้าง 11 เมตร แล้วก็ลึก 23 เมตรนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กับพวกเราทีมงาน Home for You Property Group ด้วยนะครับ คนไหนเข้ามาชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย จะบอกว่าตรงนี้เดินทางสะดวกสบายมากๆเลยนะครับ ตรงนี้ใกล้กับตลาดนิคมพัฒนานะครับ ขายอาหารเช้าเย็น 3 กิโลเมตรหนึ่งจ้ะ แล้วก็ตรงนี้ใกล้ธนาคารกรุงศรีแล้วก็ธนาคารกรุงไทยเดินทางเพียงแค่ 3 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ใกล้สถานีตำรวจภูธรนิคมพัฒนา ใกล้ปั๊มน้ำมันปตท.แล้วก็ใกล้ปั๊มน้ำมันบางจากเดินทางเพียงแค่ 3 กิโลเหมือนกันจ้ะ แล้วก็ใกล้ Lotus นิคมพัฒนา 3 กิโล ใกล้โรงพยาบาลนิคมพัฒนาเพียงแค่ 4 กิโลเองจ้ะ แล้วก็เดินทางไปโรงเรียนนิคม วิทยาแล้วก็ใกล้อ่างเก็บน้ำดอกกายเดินทางเพียงแค่ 6 กิโลเมตรเองจ้ะ แล้วก็ถ้าหากว่าเดินทางไประยองนะครับ ไปเซ็นทรัลระยองก็ประมาณ 20 กว่านาทีนิดๆเองจ้ะ เดินทางสะดวกสบายนะครับ แล้วก็เหมาะแก่การอยู่อาศัยมากๆเลยเป็นบ้านเดี่ยวอยู่ท่ามกลางธรรมชาติเลยนะครับ ตรงนี้ ป่ะเดี๋ยวเราไปชมบ้านกันดีกว่านะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กับพวกเราทีมงาน Home for You Property Group ด้วยนะครับ จะบอกว่าตรงนี้เป็นบ้านหลังใหญ่ๆเลยนะครับได้เป็นหลังคาคอนกรีตเลยนะครับแล้วก็มีพร้อมโอนเลย5หลังนะครับ ในตัวบ้านก็หลังใหญ่ๆมากๆเลยหน้ากว้างคือ11เมตรแล้วก็ลึก23เมตรเลยจ้ะ นี่นะครับตอนนี้ทางทีมงานกำลังก่อสร้างบ้านกันนะครับ ดูนะครับนี่ จะบอกว่า คนงานเยอะมากแล้วก็บ้านสร้างเสร็จเร็วมากนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ผมเข้ามาดูบ้านคร่าวๆไว้แล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่ยังแบบว่า ยังเสร็จไม่กี่หลังเองนะครับตอนนี้แบบเสร็จไปเกือบทั้งโครงการแล้วครับ คุณเปิ้ลสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้คุณเปิ้ลจะพาชมบ้านสวยๆนะครับ คุณเปิ้ลสวัสดีครับ เดี๋ยวคุณเปิ้ลทีมงาน Home for You จะพาชมบ้านสวยๆนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มจากหลังนี้แล้วกันเนาะเพราะว่าหลังมุมจะติดล็อกอยู่หนึ่งห้องนะครับ ซึ่งชมได้ไม่หมดทุกห้องแต่ว่าถ้าเป็นหลังนี้จะชมได้หมดทุกห้องเลยสเปคคร่าวๆก็ใกล้เคียงกัน ตรงนี้หน้ากว้างคือ11เมตรนะครับแล้วก็ลึก23เมตรจ้ะคุณเปิ้ลเปิดโชว์หน่อย นี่นะครับหลังใหญ่ๆเลยดูนะครับ แล้วก็จอดรถสะดวกสบายเนาะตรงนี้จอดรถได้2คันเนาะคุณเปิ้ลเนาะ สะดวกสบายมากเลยรถยนต์จอดได้สบายๆเลย2คันแล้วก็หน้าบ้านกว้างขวางมากเลยนะครับ หน้าบ้านก็ปูกระเบื้องให้อย่างดีเลยจ้ะ กระเบื้องกันลื่นอย่างดีเลยนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปชมภายในตัวบ้านบริเวณบ้านกันดีกว่าเนาะ ตรงนี้จะบอกว่าทางโครงการนี้เขาปูหญ้าให้ทั้งรอบตัวบ้านเลยเนาะคุณเปิ้ลเนาะแต่หลังนี้จะ ยังอาจจะยังเสร็จไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะครับก็ประมาณ 99% จ้ะเหลือแค่ตกแต่งแล้วก็เก็บรายละเอียดอีกนิดหน่อยจ้ะ ตรงหน้าบ้านนี่ไฟก็ติดตั้งให้เรียบร้อยอย่างดีเนาะคุณเปิ้ลเนาะ สวยสดงดงามนะครับ นี่ด้านล่าง พื้นก็ปูกระเบื้องกันลื่นให้อย่างดีเลยนะครับเนี่ยลายสวยสดงดงามจ้ะ ไปเดี๋ยวเราไปชมภายในตัวบ้านกันดีกว่า คนไหนเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กับพวกเราทีมงาน Home for You Property Group ด้วยนะครับ นี่ ประตูก็เป็นกระจกบานสไลด์นะครับสวยสดงดงามจ้ะแล้วก็ภายในห้องโถงนี่ก็โอ่งโถงโอ่งอ่างใหญ่โตนะคุณเปิ้ลเนาะ แล้วก็มี chandelier ด้วยนะครับสวยๆเลย chandelier สวยๆเลยนะจ๊ะนี่ ตรงนี้ก็ได้เป็นฝ้าหลุมนะครับได้เป็นฝ้าหลุมจ้ะจะบอกว่าว้าวเลยนะคุณเปิ้ลเนาะ ห้องโถงค่อนข้างใหญ่มากเลยเนาะแล้วก็โปร่งดูแบบสบายสบายมากเลยแต่ว่าเรามาถ่ายทำกันนี่อาจจะเป็นช่วงเย็นๆนิดนึงเนาะแสงสว่างอาจจะน้อยนิดนึงแต่จริงๆแล้วเป็นห้องที่โถง แสงสว่างดีมากๆเลยเพราะผมเคยมาตอนกลางวันแล้วแสงดีมากอ่ะ อันนี้เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของห้องนอนห้องที่1เนาะอันนี้เป็นส่วนของห้องนอนห้องที่1นะครับห้องนอนห้องที่1นี่จะมีห้องน้ำในตัวด้วยเนาะคุณเปิ้ลเนาะ
ค่ะ
แล้วก็แสงสว่างดีมากๆเลยอาจจะผมขอเดินเลยห้องน้ำมานิดนึงนี่นะครับ เป็นบ้านทรงทันสมัยมากๆเลยเนาะคุณเปิ้ลเนาะตรงนี้ กระจกนู่นนี่นั่นอะไรก็ประตูหน้าต่างนี่ก็เปิดได้สบายๆเนาะคุณเปิ้ลนะคุณเปิ้ลเปิดโชว์หน่อย นี่นะครับ รับลมเย็นๆได้เลยเนาะคุณเปิ้ลเนาะตรงนี้สบายๆเลยนี่นะครับเปิดได้รอบตัวบ้านเลยนะครับยกเว้นตรงนี้เนาะตรงนี้จะแบบว่าเป็นติดผ้าม่านก็จะสวยสดงดงามนะคุณเปิ้ลเนาะ ในส่วนของห้องนอนห้องที่1นะครับจะมีห้องน้ำในตัวนะจ๊ะ นี่จะบอกว่าตรงนี้เอาไปหนึ่งแต่ละกันห้องน้ำใหญ่มากนะคุณเปิ้ลเนาะ
สะอาดสะอ้านเลย
สะอาดสะอ้านเป็นสุขภัณฑ์ของ American Standard นะครับแล้วก็ติดวัสดุอุปกรณ์เอาไว้เพียบพร้อมต่อการใช้งานเรียบร้อยหมดแล้วนะจ๊ะปูกระเบื้องให้ถึงเพดานเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ติดตั้งฝักบัวใหญ่ๆไว้เลย2อันนะครับ rain shower นะครับใหญ่ๆไปเลย สิ่งอำนวยความสะดวกไว้ก็มีไว้ให้เพียบพร้อมหมดแล้วเอาไปหนึ่งแต่จ้า เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของห้องถัดไปเนาะอันนี้จะเป็นห้องน้ำเนาะอันนี้จะเป็นห้องน้ำส่วนกลางนะครับจะเป็นห้องน้ำห้องที่2นะครับ เป็นสุขภัณฑ์ของ American Standard เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ปูกระเบื้องให้ถึงเพดานเหมือนเดิม สวยๆแล้วจ้ะแล้วก็มีฝักบัวอันเล็กอันใหญ่เหมือนเดิมนะครับอาบน้ำสะดวกสบายเลยแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกอะไรไว้ให้มีไว้ให้เรียบร้อยเพียบพร้อมหมดแล้วนะจ๊ะเอาไปหนึ่งแตร อ่ะอันนี้เป็นส่วนของห้องนอนห้องที่2นะคุณเปิ้ลเนาะ ห้องนอนห้องที่2อันนี้ก็สีสบายตามากเลยเนาะคุณเปิ้ลเนาะ ประตูหน้าต่างอะไรก็เปิดรับลมชมวิวได้เลยนะครับคุณเปิ้ลเปิดโชว์หน่อย อันนี้ก็เปิดรับลมได้เลยสบายสบายนะจ๊ะนี่เปิดได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ สวยสดงดงามนะจ๊ะแสงสว่างไฟนู่นนี่นั่นอะไรก็ครบถ้วนสมบูรณ์ดีเอาไปหนึ่งแต่จ้า เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของห้องนอนห้องที่3ต่อนะครับอันนี้จะเป็นส่วนของห้องนอนห้องที่3ห้องนอนห้องที่3นี่ก็ เหมือนเดิมนะจ๊ะสวยๆใหญ่ๆโตๆนะคุณเปิ้ลเนาะแสงสว่างดีเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เปิดหน้าต่างได้เหมือนเดิมคุณเปิ้ลนะไปเปิดให้หน่อยครับ เปิดให้หน่อย แสงสว่างดีมากเลย โดนอกโดนใจนะครับนี่สวยสดงดงามจ้ะ สิ่งอำนวยความสะดวกอะไรไว้ก็ติดตั้งระบบไฟเฟยปลั๊กไฟอะไรก็มีไว้ให้เพียบพร้อมหมดแล้วนะครับพร้อมเข้ามาอยู่อาศัยได้เลยเอาไปหนึ่งแตร เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของหลังครัวนะครับ คือด้านหลังบ้านนะครับ หลังบ้านนี่ก็ใหญ่เนาะคุณเปิ้ลเนาะ ตรงนี้ก็สามารถเหลือพื้นที่ไว้เก็บข้าวของอะไรนู่นนี่นั่นได้สบายๆเลย ทำโต๊ะทานข้าวนู่นนี่นั่นสบายเลยแล้วตรงนี้จะบอกว่าเขาแยกเป็นสัดส่วนให้อย่างดีเลยเนาะคุณเปิ้ลเนาะ ตรงนี้แยกสัดส่วนไว้ให้เป็นส่วนของครัวนี่ซึ่งเป็นกระจกบานสไลด์นะครับ นี่นะครับนี่สามารถปิดเปิดได้นะครับ กันกลิ่นออกในขณะที่เราทำกับข้าวนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็ในส่วนของครัวนี่ก็จะมีเคาน์เตอร์ซิงค์คู่เลยนะคุณเปิ้ลเนาะอันนี้แถมเป็นคู่ให้เลย เอาไปหนึ่งแต่ก่อนจ้า แล้วก็มีช่องเก็บของสวยสดงดงามเนาะตรงนี้ ไว้เก็บวัสดุอุปกรณ์นู่นนี่นั่นได้หมดเลยจ้ะเก็บกระทงกระทะครกไหสากกระเบือจะเรือรบนะจ๊ะ โดนใจมากๆเลย แล้วก็ปูกระเบื้องให้อย่างสวยสดงดงามนะครับ ต่อระบบปลั๊กไฟอะไรไว้ให้เหลือแหล่เลยนะครับ นี่มีด้านบนเลยนะครับ เอาไปหนึ่งแต่จ้า ไปเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของหลังบ้านกันต่อดีกว่า คนไหนเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราทีมงาน Home for You Property Group ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถรับชมผลงานของพวกเราจากเพจที่ขึ้นอยู่ด้านล่างได้เลย แล้วก็สามารถโทรมาติดต่อสอบถามที่เบอร์ด้านล่างของไลน์ได้เลยนะครับ เรายินดีรับสายทุกๆตลอด 25 ชั่วโมงไปเลย
หลังบ้านเหลือเยอะมาก
นี่นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะแพนกล้องให้ดูนิดนึงนะ อันนี้เป็นส่วนของหลังบ้าน ซึ่งพื้นที่กว้างขวางใหญ่มากเลยนะด้วยความที่ความลึกถึง 23 เมตรนะคุณเปิ้ลเนาะ แล้วก็หน้าบ้านกว้างคือ 11 เมตรนะครับ ลึก 23 เมตรนะครับ บอกเลยว่าพื้นที่เหลือเยอะมากๆเลยนะครับ ด้านหลังบ้านนี่คือจัดสวนนู่นนี่นั่นได้สบายแบบเหลือๆเนาะคุณเปิ้ลเนาะ หรือว่าถ้าท่านลูกบ้านคนไหนลูกค้าคนไหนเนาะต่อเติมครัวออกมาก็ได้นะคุณเปิ้ลเนาะ ใหญ่โตมากเลยอ่ะ โอ้โหโดนใจมากเลย ไปเดี๋ยวเราเดินรอบตัวบ้านกันดีกว่า ตัวบ้านนี่ก็สามารถเดินได้รอบตัวบ้านเลยนะครับ พื้นที่อาณาเขตนี่ค่อนข้างใหญ่มากๆเลย แล้วก็ค่อนข้างลึกนะครับ สามารถจัดเป็นสวนนู่นนี่นั่นอะไรได้แบบสบายๆเลย เอาไว้เก็บ พืชผักสวนครัวปลูกพืชผักสวนครัวไว้รับประทานได้นู่นนี่นั่นหรือว่าจัดสวนไปสวยก็ได้ครับ โดยส่วนตัวแล้วผมชอบนะคุณเปิ้ลเนาะตรงนี้ โดนใจมากๆเลย แล้วก็หน้าบ้านก็ใหญ่มากๆเลยนะครับ เนี่ยนะครับ จอดรถยนต์2คันแบบสบายๆเลย แล้วก็จะบอกว่าตรงนี้เขาก็จะปู ในส่วนของซีเมนต์หน้าบ้านให้ด้วยเนาะคุณเปิ้ลเนาะเทพื้นให้ด้วย แล้วก็จะมีส่วนของดินให้ด้วยอ่ะเดี๋ยวผมพาเดินรอบตัวบ้านเลย แล้วก็เดี๋ยวเราไปเข้าด้านหลังกันเนาะ คนไหนเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราทีมงาน Home for You Property Group ด้วยนะจ๊ะ เอาไปหนึ่งหัวเราะละกัน จะบอกว่าพวกเราตั้งใจนะครับในการหาบ้านสวยๆให้กับลูกค้าทุกวี่ทุกวันนะจ๊ะเพราะเราทำงานกันตลอดจ้ะ ทำงานกันตลอด นี่อ่ะมาชมในตัวบ้านกันต่อ ดูนะครับสวยๆเลยสเปคคร่าวๆคือ3นอน2น้ำแล้วก็2ที่จอดรถนะครับ สะดวกสบายมากๆเลย โดนใจ เอาไปหนึ่งหัวล้อละกันไปคุณเปิ้ลเดี๋ยวเราไปแจ้งรายละเอียดหน้าบ้านกันดีกว่าเนาะ
บ้านเดี่ยวพรีเมียมอีกแล้ว
เป็นบ้านเดี่ยวพรีเมียมนะครับพร้อมโอนเลยนะครับตอนนี้5หลังนะจ๊ะเสร็จพร้อมโอนเลยจ้ะส่วนอีก5หลังอยู่ในระหว่างก่อสร้างนะครับด้านหน้านี้นะครับนี่นะครับ สวยๆทั้งโครงการเลยได้หลังคาคอนกรีตด้วยนะครับหลังใหญ่ๆเลย3นอน2น้ำแล้วก็2ที่จอดรถนะครับ เอาไป1แตรจ้า มา เดี๋ยวเรามาแจงโปรโมชั่นกันดีกว่าเดี๋ยวจะขึ้นมุมเฉียงตรงนี้เนาะ
อ่าสวยสวย
ตรงนี้นะครับเฉียงๆอย่างนี้นะ
เออ
ตรงนี้นะครับตรงนี้เราอยู่กันที่ KT Home นิคมซอย2นะครับเป็นบ้านเดี่ยวหลังใหญ่พื้นที่กว้างขวางนะจ๊ะแล้วก็อยู่ในราคาที่จับต้องได้สบายๆเนาะตั้งอยู่ที่นิคมพัฒนาซอย2สาย13ถึง15นะครับ อยู่นิคมพัฒนานิคมอำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองนะจ๊ะ แล้วก็ตรงนี้พื้นที่เริ่มต้น61ตารางวานะครับ3นอน2น้ำแล้วก็2ที่จอดรถนะครับ หน้าบ้านกว้าง11เมตรแล้วก็ลึก23เมตรนะครับผมแพนกล้องอีกนิดนึง จะบอกว่าตรงนี้เดินทางสะดวกสบายมากๆเลยนะจ๊ะตรงนี้ใกล้กับตลาดนิคมพัฒนาขายอาหารเช้าเย็นเดินทางเพียงแค่3กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ แล้วก็ตรงนี้ใกล้กับธนาคารกรุงศรีแล้วก็ธนาคารกรุงไทยเดินทางเพียงแค่3กิโลเมตรเองจ้ะแล้วก็ตรงนี้ใกล้กับสถานีตำรวจภูธรนิคมพัฒนานะครับแล้วก็ใกล้ปั๊มน้ำมันปตท.ปั๊มน้ำมันบางจากเดินทางเพียงแค่3กิโลเองนะคุณเปิ้ลเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ตรงนี้ใกล้กับ Lotus นิคมพัฒนา3กิโลเหมือนกันจ้าแล้วก็ตรงนี้ใกล้กับโรงพยาบาลนิคมพัฒนา4กิโลเมตรแล้วก็ใกล้โรงเรียนนิคมวิทยาแล้วก็ใกล้อ่างเก็บน้ำดอกกายเดินทางเพียงแค่6กิโลเมตรจ้ะโอ้ แล้วก็ถ้าหากว่าจะเดินทางไปเซ็นทรัลระยองก็ประมาณแค่20นาทีนิดๆเองนะคุณเปิ้ลเนาะ
ค่ะ
โดนใจมากๆเลยจ้า มาเรามาพูดในส่วนของของแถมกันดีกว่าอันนี้เป็นของแถมโปรโมชั่นที่ทางโครงการมอบให้เนาะ
ค่ะ
1ฟรีแอร์ 12,000 BTU ให้1ตัวนะครับ ตัวใหญ่เนาะคุณเปิ้ลเนาะตรงนี้
ค่ะ
แล้วก็2ฟรีเคาน์เตอร์ครัวนะครับแล้วก็ฟรีซิงค์ล้างจานด้วยจ้าโอ้โหโดนใจมากๆเลยนะคุณเปิ้ลเนาะ
ค่ะ
แล้วก็3ฟรีไฟช่อหลูนะครับก็คือ chandelier นั่นเองนะจ๊ะ
จ้ะ
สะกดถูกต้องนะครับ <laughs> แล้วก็ฟรีหลังคาโรงจอดรถนะครับนี่นะครับหลังคาโรงจอดรถนะครับใหญ่ๆเลยจ้ะหลังคาโรงจอดรถนะ แล้วก็ฟรีปูกระเบื้องโรงจอดรถนะครับนี่นะครับด้านล่างนะครับฟรีปูกระเบื้องโรงจอดรถด้านล่างนี่นะครับแล้วก็6ฟรีมิเตอร์น้ำแล้วก็ฟรีมิเตอร์ไฟฟ้านะจ๊ะโอ้โหโดนใจมากๆเลย แล้วก็ตรงนี้ฟรีปั๊มน้ำอัตโนมัติด้วยเนาะคุณเปิ้ลเนาะโอ้โหโดนใจเลยเนาะตรงนี้แล้วก็ได้ถังสำรองน้ำอีก 1,000 ลิตรด้วยนะครับโดนใจมากๆเลยแล้วก็ตรงนี้ฟรีเดินท่อปลวก ก็คือดูแลพวกปลวกอะไรพวกนี้ให้เนาะคุณเปิ้ลเนาะ แล้วก็ฟรีค่าโอนคนละครึ่งนะจ๊ะโอ้โดนใจมากเลย จะบอกว่าตรงนี้ผ่อนน้อยๆมากนะคุณเปิ้ลเนาะ7ถึงแค่ 8,000 บาทนิดๆเองครับแล้วก็สำหรับลูกค้าที่เครดิตนะครับ สำหรับลูกค้าที่เครดิตดีนะครับแถมเงินทำทุนให้หลักแสนบวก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 ไปเลยจ้า โดนใจมากนะคุณเปิ้ลเนาะแล้ว ก็มีของที่พิเศษแถมมากไปกว่านั้นอีกก็คือผ่านทีมงานพวกเราทีมงาน Home for You นะครับไม่ว่าลูกค้าจะจองผ่านช่องทางไหนก็ช่างของพวกเราทีมงาน Home for You เนาะตรงนี้เราจะมีของแถมพิเศษมอบให้อีก7รายการนะคุณเปิ้ลเนาะนอกเหนือจากของแถมที่โครงการให้แล้วนะ1แถมชุดมานวมชุดใหญ่ให้1ชุดนะครับ แล้วก็2แถมหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับซึ่งผมเองก็ใช้งานอยู่นะจ๊ะแต่ตอนนี้ไม่ได้ใช้แล้ว ท้อง8 เดือนแล้วจ้ะอ้วนมากตอนนี้ โอ้โห แล้วก็3แถมหม้อตุกกี้ชุดใหญ่ๆนะครับเอาไว้ทำตุกกี้กินกันนะครับในวันหยุดพักผ่อนเนาะแล้วก็4แถมพัดลมฮาตาลีตัวใหญ่ๆให้อีก1ตัวจ้า แล้วก็5แถมเครื่องปั่นผลไม้นะครับผมแล้วก็6แถมกระติกน้ำร้อนเอาไว้ชงชากาแฟ กินก่อนไปทำงานเนาะคุณเปิ้ลเนาะแล้วก็7แถมชุดมีดทำครัวจะเอาไปทำอาหารกินนะครับหรือว่าอารมณ์ดีก็ตามนั้นจ้ะ <laughs> อารมณ์ไม่ดีก็ตัวใครตัวมันนะครับ โดนใจโดนใจมากๆเลย เดี๋ยวผมหาซาวก่อนหาซาวก่อนวันนี้ซาวไม่หายนะครับซาวเจอแล้ว แล้วก็สำหรับลูกค้านะครับอยากเหลือเงินทำทุนอยากผ่อนไม่แพงนะครับอยากได้บ้านทำเลใกล้ที่ทำงานนะครับ ถือสลิป3-6 เดือนมาคุยกับพวกเราได้เลยนะจ๊ะแล้วก็สำหรับท่านที่อยากมีบ้านแต่ว่าติดปัญหาแบ็คลิสต์นะครับเรายินดีให้คำแนะนำแล้วก็ช่วยแก้ไขแล้วก็รับปิดหนี้ให้ด้วยนะจ๊ะดูเป็นเคส by เคสไปเลยจ้ะ แล้วก็สำหรับท่านที่เครดิตดีผ่อนปกตินะครับแต่ภาระเยอะผ่อนหลายทางอยากรวมหนี้มาผ่อนบ้านทางเดียวนะครับ เราก็ยินดีให้คำแนะนำนะจ๊ะแล้วก็สำหรับท่านที่อยากมีบ้าน สำหรับท่านที่อยากมีรายได้เสริมนะจ๊ะแล้วก็รายได้พิเศษเพียงแค่แนะนำเพื่อนมาซื้อบ้านกับพวกเรารับค่าแนะนำไปเลย 10,000 บาท จะบอกว่าโดนใจมากๆเลยพวกเราทีมงาน Home for You นะครับเรามีคติประจำใจในการทำงานอยู่3อย่างนะครับ1จริงใจ2จริงใจ3แล้วก็จริงใจแล้วก็4ผมหล่อที่สุดในชลบุรีแล้วก็ระยองไปเลยจ้าโอ้โหโดนใจมากๆเลย วันนี้พวกเราทีมงาน Home for You Property Group ขอจบ EP ไว้ที่ประมาณนี้เนาะแล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ EP หน้าวันนี้สวัสดีครับ mini heart ให้กับลูกค้าทุกๆท่านนะจ๊ะ จุ๊บปิ <laughs>